แอมก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะก็ทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามพี่หรือยังถ้าทุกคนกดแล้วก็โอเครับบัตรการีน่าไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรการีน่า20 บาทนะครับผมก็ถ้าใครได้ไปก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้นะโอเคแล้วเราไปดูคลิปกันดีกว่า let's go โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูของ 2-3 อย่างนะครับผมก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นสกินหมัดใหม่นะครับผมเป็นหมัดสายฟ้านะครับก็รอดูในคลิปนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับก็จะเป็นตู้สุ่มอีโวใหม่นะครับก็จะมีทั้งชุดแล้วก็สกินปืนเป็นธีมเดียวกันเลยนะครับก็ตู้สุ่มอีโวส่วนใหญ่ก็จะเอาชุดเข้ามาก่อนสกินปืนนะครับผมก็อีโวนี้จะเป็นยังไงหมัดจะเป็นยังไงก็ไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะไม่เสียเวลาดีกว่าเอ้ยก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดนิดนึงผมว่าผมใส่ชุดนี้มานานละนี่เปลี่ยนเป็นชุดนี้หน่อยละกันนี่ชุดนี้ทุกคนคิดว่าไงครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะโอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูชุด EVO ใหม่ก่อนนะครับทุกคนจะได้ไม่งงเนาะก่อนที่เราจะไปดูสกินปืนนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับผมชุด EVO ใหม่ก็จะเป็นธีมเหมือนกล่องกระดาษนะครับผมก็ตัดมาทำเป็นเหมือนพวกสัตว์ต่างๆนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะโอเคอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นจระเข้นะครับผมก็ถ้าดูไม่ผิดนะครับเป็นจระเข้นะถ้าดูไม่ผิดนะครับผมก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ส่วนตัวน่าจะเป็นจระเข้นะครับผมเพราะมีฟันด้วยเนาะก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นชุดสีเขียวนะครับแล้วก็ตัดกับสีม่วงนะเป็นเหมือนแผงหลังนะครับผมตรงหัวแล้วก็ตรงแขนด้วยนะครับก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นม้าลายนะครับผมก็จะเป็นเสื้อสีออกขาวๆตัดดำนะครับผมนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับผมเป็นธีมกล่องกระดาษนะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเสือโคร่งนะครับผมก็ลายเสือโคร่งเลยนะครับเป็นลายสีส้มตัดสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมก็ลายเสือโคร่งอะเนาะก็โอ้โหมีแว่นให้ด้วยนะครับผมก็เป็นเหมือนหน้ากากสวมเลยนะครับอันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นหมีนะครับผมก็ชุดก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็หมีเลยอะครับก็หมีเลยอะสีหมีเลยอะครับผมเป็นสีอันเนี้ยก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทุกคนคิดว่าสวยไหมครับสำหรับ EVO อันนี้ถ้าทุกคนคิดว่าสวยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะโอเคแล้วเราไปดูสกินปืน UMP EVO ใหม่กันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสกินปืน UMP EVO ใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะก็เดี๋ยวไล่ตามชุดเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นสกินปืนจระเข้นะครับผมก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีเขียวๆเหมือนกันเลยเนาะก็จะมีแผงหลังเป็นสีม่วงนะครับผมก็ค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะครับอันนี้ผมโคตรชอบอะผมบอกเลยโคตรชอบอันนี้ก็จะเป็นจระเข้นะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นม้าลายนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีขาวตัดดำนะครับผมนี่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับโคตรเฟี้ยวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเสือโคร่งนะครับผมสกิน UMP เสือโคร่งนะผมเรียกงี้ได้ไหมสกิน UMP จระเข้สกิน UMP เสือโคร่ง ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นสีส้มๆตัดน้ำตาลน้ำตาลนะครับทุกคนก็เป็นลายเสือเนาะต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skin UMP หมีนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับนี่โคตรเฟี้ยวผมบอกเลยเนี่ยนี่ทั้งหมดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมทุกคนคิดว่าคลิปนี้ผมไวไปไหมครับก็ไม่น่าไวหรอกเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างสุดท้ายกันเลยนะครับที่ผมบอกไว้ก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น skin หมัดสายฟ้าสีม่วงอันนี้เลยนะครับผมโคตรเท่ผมบอกเลยนะครับอันนี้โคตรเท่ก็เท่จริงนะครับทุกคนดูดิก็จะเป็นแบบลักษณะประมาณนี้เลยนะครับถ้ามันมีตัวอย่างออกมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เร็วที่สุดเลยนะครับผมอันนี้เอามาได้แต่รูปภาพนะครับผมเป็นภาพหลุดนะนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมว่า skin หมัดอันนี้น่าจะเป็น skin หมัดที่สวยที่สุดของ Free Fire แล้วนะครับผมว่านะอันนี้นะส่วนตัวนะครับผมถ้ามันมานะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้บัตรการีน่าฟรีๆจากพี่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมแจกทุกคลิปแน่นอนนะครับผมจะลงคลิปเป็นวันเว้นวันนะครับผมก็ถ้าวันนี้ผมลงพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ลงแล้วก็มาลงอีกวันหนึ่งนะครับก็รอกันได้เลยนะครับผมก็เข้ามาที่ช่องผมได้เลยนะครับรอเลยนะผมลง5 โมงเย็นนะครับผมก็ถ้าเวลาถึง5 โมงเย็นปุ๊บทุกคนก็เข้ามารอได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสได้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ